กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับกับซีรีส์ทีม สามร้อย X Man U ครับคุณผู้ชมเห็นอะไรในหน้าจอไหมครับคุณผู้ชมครับเฮนริกลาสันทุกคนครับผมต้องบอกว่าพยายามเล่นลูกากูแล้วทุกคนครับจนผมรู้สึกว่าแม่งไม่ได้ว่ะนะครับผมเลยทำการขายโรเมลูลูกากูครับผมนะแล้วก็ซื้อทางด้านของเฮนริกลาสันมาทุกคนครับราคาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมได้มาเท่าไหร่นะครับแต่ลูกากูเนี่ยผมขายน่าจะประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับเหมือนราคามันมีการดีดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนตั้งรับผมก็เลยขายไปเลยนะครับจากนั้นก็ดึงทางด้านของราสันราคาไม่ได้ต่างกันเยอะทุกคนครับรวมหักภาษีนานูนี่เหมือนจะเหลือด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เงินเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ทุกคนครับคลิปนี้คุณผู้ชมครับคิดว่าน่าจะได้เสริมนะครับสำหรับเวนลูนี่ทุกคนเราขาดอีกกลมๆเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน แล้วก็วันนี้มีตัว Battle Pass ด้วยครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อันที่จริงเนี่ยผมต้องอัดวันที่ สิบห้า และลง สิบหก ทุกคนครับแต่ด้วยความที่ผมเพิ่งไปรับสปอนเซอร์มาทุกคนครับแล้วคือยังตกลงวันกันไม่ได้นะครับว่าจะลงวันไหนนะครับไม่ สิบห้า ก็ สิบหก ผมเลยชิงนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำคลิปวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าสปอนเซอร์เขาอยากลงวันไหนนะครับก็จะแบบลงไม่ตรงทุกคนครับอาจจะไม่ได้ลงวันที่ สิบหก เป๊ะๆเหมือนทุกครั้ง นะครับตามนั้นเลยนะทุกคนครับอ่ะแล้วก็คลิปนี้จะมีทางด้านของการ์ด Member Reward ด้วยทุกคนวันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยมีแจกด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม Member ครับเป็นการ์ดลุ้นบวกแปดนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าน่าลุ้นมากๆครับมาก่อนอื่นมาเล่นสายฟรีกันก่อนครับก่อนที่เราจะไปเสียตังค์กันทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสายฟรีเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดตัว Battle Pass กันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับไม่ได้เติมตังค์เพิ่มทุกคนครับและคุณผู้ชมใครที่แบบโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยหนึ่งถึงสี่ ห้าใบคุณผู้ชมผมกำลังจะบอกว่าใครที่รอโปรโมชั่นอยู่ทุกคนครับตอนนี้มีโปรโมชั่นคูณสาม โอ้โหแม่งหนักกว่าคูณสองที่ผมเคยเติมคุณผู้ชมครับเห็นคุณผู้ชมบ่นว่าเฮ้ยคูณสองเมื่อไหร่มาใช่ไหมครับมาแล้วทุกคนครับแล้วมาในรูปแบบของคูณสามด้วย นะครับใครที่ยังไม่เติมก็ไปดูได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมอัดเร็วกว่าปกติทุกคนครับเพราะฉะนั้นของมันน่าจะน้อยกว่านิดนึงนะแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายทุกคนครับแล้วก็คลิปนี้นะครับตังจาก re-rank ตังจาก Battle Pass ครับเราขาดอีกแสนเดียวคุณผู้ชม ยังไงก็ได้เสริมด้วยครับสำหรับเวนรูนี่นะผมก็ลืมพาคุณผู้ชมไปดูราคาเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเปิดไอ้พวกสายฟรีก่อนครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะไอ้พวก หมื่นสองพัน เนี่ยมาจากกิจกรรมแจกทั้งนั้นนะครับแล้วก็จะมาจาก re-rank ด้วย นะครับคุณผู้ชมดูตังครับปัจจุบันครับตอนนี้ สองเจ็ด โอ้ my god เดี๋ยวตั้งรับไปเลยทุกคนครับ สามแสน นะครับผมไม่แน่ใจว่าราคามันมีการขยับขึ้นหรือเปล่านะแต่ล่าสุดเห็นประมาณ สามแสน สามแสนห้า ราคาสูงอะนะครับก็เลยคิดว่าได้อยู่แล้ว นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะดูฮะตอนนี้ครับตอนนี้ขึ้นมา สองแสนเก้า คุณผู้ชมเนี่ย สามแสน แล้วเนี่ยไปดูดิ นี่ยังไม่เปิดพาร์ทเลยนะคุณผู้ชม สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ครับคุณผู้ชมครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เติมเพิ่มเนาะอย่างที่บอกครับตอนนี้ปัจจุบันครับเติมไปทั้งหมดเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเติมไปทั้งหมดเนี่ย สองพัน กับ สี่ร้อย บาทการ์ดครับผมนะหน้าตาประมาณนี้ด้วยครับมีการ์ดยูโรด้วยนะครับ การ์ดหลักๆก็จะมีพวกบวกห้านะนี่ครับเป็นการันตีด้วยฮะสำหรับใบนี้ครับส่วนบวกแปดในนี้ไม่น่ามีหรือเปล่า นะครับด้วยความที่มันก็มีหลาย ไอ ดี เอ้ยเหมือนจะมีครับใบนี้ครับจากตัว member นะครับ login สามวันผมได้มาเป็น hard work นะครับ อ่ะที่เหลือก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตเปิดไปเลยไหมคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดใบ ไปคุณผู้ชมครับไม่ต้องเปิดทีละใบอะเราเปิดไปเลยแล้วกันครับสำหรับของฟรีไปครับคุณผู้ชม โอ้เงินเยอะมาก นะครับขอเพิ่มซะหน่อยมา อย่างน้อยก็จะได้เป็นทุนครับในคลิปต่อๆไปคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันคุณผู้ชมครับมาดูครับคุณผู้ชม ต้องไฟนะครับเพราะว่ามันมีการ์ดลุ้นบวกแปดด้วยครับเฮ้ยซีซีอุ้ยไฟซีซีเฉย อีริกเซนอีริกเซน แน่ๆคุณผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ครับเราดูครับ โอ้แสดงว่าการ์ดบวกแปดเราเกลือใช่ไหมเนี่ย ผมนึกว่าอีริกเซนนะฮะซีซี โอ้ใบนี้ได้บูตาเกนโยครับ โอ้นี่สามถึงห้าครับเดี๋ยวก่อนนะ การันตีได้มาเล่นคุณผู้ชมครับ โอ้โหการ์ดโคตรดีมันได้สามพันน่ะ แล้วก็ใบใบนั้นเราไปไหนแล้วนะผมขออนุญาตหาก่อนคุณผู้ชมครับโอ้โหได้ใบนี้ครับมิรันดาครับผมลืมรับใบรีบอร์ดตรงนี้คุณผู้ชมครับโทษทีฮะโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสายฟรีนะฮะอันนี้คือสามารถเล่นกิจกรรมได้เลยทุกคนครับน่าจะเข้ามาวันนี้แหละสดๆร้อนๆเลยทุกคนครับมีชุดด้วยครับมีคูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเจ๊เค นะครับ แล้วก็ตรงนี้ สองหมื่นห้าพัน ครับโอ้โหดูครับ สามแสนหกหมื่น ผมคิดว่าผมตั้งรับสูงได้เลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปดูราคาก่อนนะครับได้ชุดมาเพิ่มอีกสองชุดนะครับเป็นหกปี anniversary นะครับอ่ะแล้วก็จะได้มาเป็นการ์ดใบนี้ทุกคนมา มาดูครับการ์ดฟรีคุณผู้ชมครับ ขอไฟได้ไหม ขอร้องครับขอหลักหมื่นหมื่นเดียวพอคุณผู้ชมผมไม่ขอเยอะ นะครับขอหมื่นเดียว พอ เอฟ เอ ไฟว่า โปรตุเกสโอ้โห จี เค ก็นึกอยู่เว้ยโปรตุเกสมันจะมีใครครับโอ้โห ขอหมื่นเดียวให้หมื่นเดียวจริงๆนี่ครับแพงสุดอันนี้คือการ์ดฟรีด้วยครับแพงสุดเป็นเราดูฟนะครับแล้วก็มีหลุยซิลวาเหรอโอ้โหถ้าแปดก็ห้าหมื่นอยู่นะ เสียดายครับมีบูตาเกนโยครับมีคนรับพอดีโอ้โห ใครเขาปล่อยฟรีครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะขายเดี๋ยวพามาดูครับราคาของเวลูนี่ครับปัจจุบัน อ๋อ ราคาก็เอ้ย เราสามารถตั้งสูงได้นะฮะคุณผู้ชมครับ งั้นผมตั้งสักสามสามศูนย์แล้วกันทุกคนครับ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ หรือน่าเกลียดว่าแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับ ประหยัดตังค์คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามันมีคนแบบตั้งนอกเหนือจากเราเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งเป็นสูงแล้วกัน เพราะว่าเงินตอนนี้ก็ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องขาย ขายไหมเออขายดีกว่าคุณผู้ชมครับมา เดี๋ยวขายไอ้พวกนี้เบ็ดเสร็จทุกคนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ โอ้โห อันนี้ก็แหมตั้งสต่ำเลยนะฮะ ตั้งร้อยสิบสี่ผมไปเลยด้วยนะครับ เขาต้องซื้อเป็นวัตถุดิบตีบวกอยู่แล้วทุกคนครับ อ่ะ อย่างเราดูปใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า อันนี้มีคนขายแล้วผมขอหมื่นห้าถ้วนแล้วกันนะครับ ลุยซิวา โอ้โห ตัวนี้ ถ้าแปดนี่คือแพงคุณผู้ชมครับ ร้อยสิบสี่ สูงไปเลยครับคุณผู้ชม นะครับ วัตถุดิบตีบวกอ่ะ มันต้องเป็นของเราครับ ตอนเย็นมาเล่นเหรอ มาเล่นขายออกนะเนี่ย ทำไปเล่นไปเจ็ดห้าไป นะครับ ก็ถือว่าช่วยๆกันคุณผู้ชมครับ ถือว่าช่วยๆกันนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้กา เอ้ย ลูนี่ได้แล้วครับคุณผู้ชม สามสามศูนย์ครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนครับ ราคามันถือว่าไม่ได้ทุเรศนะฮะทุกคนครับ สามสามศูนย์ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยถือว่าสวยเลยทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวรับมาครับสำหรับเวนลูนี่ครับ เราได้นะครับคลิปนี้โมเมนต์หนึ่งตัวครับ อย่างน้อยวันนี้คือสบายใจได้หนึ่งเปราะนะครับ เพราะว่าเราได้เวนรูนี่แล้วนะครับ อ่ะ รับมาเลยครับ ด้วยความที่มันเปิดแค่ใบเดียวด้วยนะครับ part เดียวสำหรับทีม สามร้อยทุกคนครับ เอาการันตีแล้วกันนะครับ เรียกมาเลยนะครับ สองหมื่น ครับ โอ้โห ได้เพิ่มครับคุณผู้ชม ปึ้งปึ้งเนี่ย เงินขึ้นไป เจ็ดหมื่น กว่าแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยฮะ ทั้งนั้น let's go ครับ เสร็จได้มา หนึ่งแสนกับ สามพัน เอ็ม คุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีการ์ดนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวที่มันไม่สำคัญก่อนนะฮะ เดี๋ยวติ๊กออกมาก่อนเนาะ อันนี้ถือว่าเปิดหลังซวย ไปครับ เราให้ไปดูตัวต่อไปที่เราจะเสริมด้วยครับ ตอนนี้กองหน้าผมรู้สึกว่าผมเล่นเข้ามือมากเลยนะ โอ้ หลักพันครับ ตัวลูกากูผมรู้สึกว่ามันเล่นยากอะนะครับ ที่ผมเล่นอ่ะจะเป็น อี ยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนั้นรู้สึกว่าเล่นสนุกดีครับ พอมาเป็นสปอร์ตไลท์ไม่รู้สิทุกคน มันดูเป็นแบบไม่รู้ยังไงอ่ะ มันดูไม่เข้ามือก็เลยขายนะครับ แล้วพอไปเล่นเป็นลาสันเนี่ย โอ้โห นี่ของดีเลยนะครับ เริ่มจาก เอ้ย เออ ไม่เป็นไร ใบนี้ก่อนแล้วกันทุกคนครับ สามคลาสครับ สปอร์ตไลท์ แอล เอ็น แล้วก็มาดริดนะครับ มาครับ เอ้ย กดผิด <laughs> โอเค มา เกลือไม่เกลือ สปอร์ตไลท์ โอ้โห ไม่ไฟครับ โอ้คาวโยครับ สามพันห้าร้อย นะ เอ้ย อย่าค้างครับ คุณผู้ชม ปี แอล แอล โอ้โห จัวมาเลยครับ ตัวนักเตะมีเป็นร้อยมันจะออกกันอยู่แค่นี้เหรอวะ คุณผู้ชม ถ้าให้ผมเดานะ ก็คงจะเป็น เอฟ เอ คุณผู้ชมเชื่อไหม เผลอๆ เอฟ เอ ประตูด้วย นะครับ เรายังคาดหวังกับตัว Battle Pass ได้หรือเปล่าเนี่ย ให้ตายเลยครับ เฮ้ย ไม่เห็นเลย เอฟ เอ จริงๆ สเปนมาเลย ซี เอ็ม สเปน ซิลบา ชาบี้ สักอย่างหนึ่งอะ ชาบี้ สามหมื่น นะครับ กลางๆแล้วกันทุกคน นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะ ใบนี้ สามหมื่น stat ขั้นต่ำมัน หนึ่งร้อยสิบสี่ ใช่ไหมพาร์ทคุณผู้ชมเปิดได้ตัวไหนก็สามารถแชร์กันได้นะครับ ผมได้ประมาณนี้ คุณผู้ชมคิดว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันทุกคนครับ แล้วก็กาก้าเนี่ย แม่งขายไม่ออกนานมากตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะคุณผู้ชม คลิปที่แล้วคือเราทำประมาณอ่าสิ้นเดือนใช่ไหมสิ้นเดือนที่แล้วใช่ไหมก็ตามนั้นครับกาก้ายังไม่ออกเลยไอ้มาเทอุสยิ่งหนักเลยฮะ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ออกนะ ก็รอวันที่แบบมันจะออกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เงินเราได้เพิ่มเติมมาอีก หนึ่งแสน เอ็ม ทุกคนครับ แล้วก็ชาบี้เนี่ยผมปล่อยสัก สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันอะเผื่อใครซื้อไปตีบวกนะ ไม่ได้แพงครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวขายเลยแล้วกันทุกคนครับ มาดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเวนรูนี่ออกก่อนนะครับอ่ะดูเขาสู้ราคากันนะ สามหนึ่งหกเลยครับล่าสุด จะมีที่ผมคิดไว้ทุกคนครับ จะมีราเฟลวารานตัวเนี้ยเอามาลด เอฟ พี นะครับ อันนี้จริงผมชอบ บี ที บี อยู่นะ ตอนนี้ก็ยังเล่นสนุกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นแบ็กซ้ายไหมฮะ เลกิรอนเนี่ยกำลังดูฮะ หนึ่งร้อยสิบแปด ลงทีม หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น full บวกแปดอะ ถ้าไม่ใช่ full เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหมือนลาสันน่ะนะครับ ถ้าเป็น full บวกแปดครบแปดตัวเมื่อไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ แน่นอนนะครับ เดกิรอน ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อขายเรารอได้นะทุกคน สักประมาณเนี่ยมันเคยลงมาแสนเอ็ดใช่ไหมเพราะตอนนี้มันก็มีแจกการ์ดฟรีไง มันน่าจะมีคนเปิดได้เยอะทุกคนครับ ถ้างั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลูนี่เป็น The Moment กันทุกคนครับ จะได้รู้ว่า เอฟ พี เราเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ เวนรูนี่ครับ สามแสนสามหมื่น ใช่ไหมที่เราซื้อมาครับ มาเลยครับ จัดไป โอ้โห เวนรูนี่ stat เริ่มเยอะ น่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมสำหรับเวนรูนี่อ่ะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ลูนี่ ลูนี่ปึ้งมาแล้วเรียบร้อยด้วยครับสำหรับเวนรูนี่ครับ ไอคอน The Moment ครับ เดี๋ยวก่อน เอฟ พี เกินมาหนึ่งฮะ คุณผู้ชมชิปหายละ เฮ้ย ได้ไง โอ้ เอฟ พี เกินมาหนึ่งเฉยเลยครับ คุณผู้ชมครับ งั้นก็คงจะเป็นวารานนู่นครับ เดี๋ยวผมตั้งรับกลางๆแล้วกันนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกัน คุณผู้ชมครับ
A few moments later.
เราได้มาแล้วด้วยครับผมนะสำหรับลาเฟวารานนะครับ ตัวลด เอฟ พี ของเราด้วยครับมาเดี๋ยวรับมาเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ แต่วารานปีนี้อันที่จริงเนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยชอบมากมายเท่าไหร่ด้วยครับ ผมรู้สึกว่าผมเล่น บี ที บี อ่ะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคกว่า ไม่รู้ทำไมนะฮะ แต่อาจจะคิดไปเองก็ได้ด้วยครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ไม่รู้ทำไมผมชอบ ชอบเล่นมันแล้วแบบเสียจุดโทษเฮ้ยจะมาตีบวกเก้าไม่ได้นะ นะครับชอบเล่นแล้วแบบเสียจุดโทษอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะหลักๆก็จะได้สองตัวนี้ครับเป็นเวนรูนี่แล้วก็ราเฟลวารานนู่นนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ผมสามารถเปลี่ยนโรนัลโดใช่ไหมแล้วก็ใช้แรดฟอร์ดเหมือนเดิมนะครับ เอฟ พี ผมขาดอยู่สามทำไมมันเข้าหน้านี้บ่อยจังเลยนะครับ เอฟ พี ผมขาดสามนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเสริมหลายๆตัวได้เหมือนกันนะครับอย่างแดเนียลเจมส์เงี้ยก็สามารถขยับได้ครับเป็นตัว เอฟ พี ยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวตัดวารานออกด้วยนะครับโหแม่งเหลือแต่ตัวแพงๆแล้วว่ะทุกคนดูดิเลกิลอนเนี่ยขั้นต่ำสองแสนนะ นะครับแต่ก็อาจจะแบบมีถั่วลงมาเพราะว่าตอนนี้ราคามันลงใช่ไหมอาจจะได้ประมาณสักแสนแสนแสนสามแสนห้าอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะไม่เกินนี้ครับดาริบินตัวนี้อาจจะหายากแล้วอาจจะต้องมีตังค่อยตั้งรับไว้นะครับถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากันทุกคนครับตัวนี้ที่จริงผมอยากได้นะสำหรับเฟอร์ดินานด์ต้องปีนี้เท่านั้นว่ะทุกคน นะครับหน้าเป้าอ่ะเดี๋ยวไปดูทีมก่อนอ่ะปัจจุบันทีมเราประมาณนี้ใช่ไหมครับทุกคนครับปีกซ้ายเนี่ยแรดฟอร์ดที่จริงก็อยากเปลี่ยนนะครับแต่นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นใครที่มันเป็นบวกแปดนะครับหลักๆต้องทำให้มันเป็น full บวกแปดครับยกเว้นตัวโมเมนต์นะครับแล้วก็เบคแฮมตอนแรกผมว่าจะมาเปลี่ยนเดนิเอลเจมส์แต่ผมดูจาก เอฟ พี แล้ว แม่งไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใช้ตัวอื่นแล้วกันนะครับพ็อกบาก็น่าจะต้องอัพให้มันเป็นบวกแปดนะครับหรืออาจจะเป็นตัวอื่นคาซิเมโร่อะไรเงี้ยทุกคนครับเฟอร์ดินานด์เดี๋ยวอัพให้ไปเป็นบวกแปดครับลุคชอเนี่ยอาจจะใช้เป็นลีกิลอนแทนเพราะลุคชอปกติแพงมากนะครับ เจ็ดแสน เอ็ม มั้งคุณผู้ชมครับส่วนแอชลียังเนี่ยถ้าไม่ได้ก็อาจจะใช้เป็นตัวอื่นแล้วกันนะครับที่เหลือประมาณนี้ทุกครับสำหรับ full team ของเราทุกคนครับผู้ชมอยากให้ผมเสริมตัวไหนคุณผู้ชมลองแนะนำมานะฮะสำหรับสาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหรือว่าทีมอื่นๆก็ได้ครับเผื่อเอ้ยไปโดนตัวนั้นมาตัวนี้มาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบแล้วมันเป็นฟูลแมนยูอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้ทุกคนครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะเพราะช่องเราตอนนี้คอมเมนต์มันน้อยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์ทั่วถึงอยู่แล้วทุกคนครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมชอบใจฝากกดไลค์ติดตามช่อง NagsTV ด้วยครับเดี๋ยวนั้นจะมีไฮไลท์คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะเดี๋ยวไปลองทางด้านของเวลูนี่แล้วก็ทางด้านของวารานกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนครับผมนะลากันไปก่อนแล้วกันครับคลิปหน้ามาว่ากันนะครับมาหนักอกหนักใจกันต่อทุกคนครับสำหรับฟูลแมนยูครับทำยาวๆแน่นอนครับสำหรับซีรีส์นี้ครับไปทุกคนเจอกันครับผมนะไปแล้วทุกคนครับผมสวัสดีครับ